สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาสิงห์นะคะ เน้นดูลัคนานะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็ต้องไปหาลัคนาก่อนนะคะ ดูวิธีหาลัคนาใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านใดไม่ทราบลัคนาจริงๆ อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะ ในกรณีคนที่ดูแบบราศีแล้วยังไม่ตรง ท่านสามารถที่จะดูคลิปอื่นๆนะคะ ที่ใกล้เคียงกับชีวิตของ ท่านได้เลยนะคะ บางคนบางท่านไม่ทราบลัคนา วันเวลาเกิดไม่ตรง อยากรู้ว่าเออ สรุปฉันคนลัคนาอะไรนะ คุณลองดูคลิปของแม่หมอที่ปล่อยไปทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ มันจะเด่นเรื่องอะไร ถ้าคุณเป็นคนสิงห์อะ ในเดือนนี้ คุณจะเด่นเรื่องตัวของคุณจะเป็นประเด็นปัญหานะ ตัวของคุณจะเป็นคนสร้างศัตรูนะ ในเดือนนี้นะคะ เพราะว่า มันมีดาวประจำตัวของคุณเข้าภพอรินะคะ เดือนนี้คนสิงห์ต้องระวังอารมณ์นะคะ ระวังอารมณ์ของตัวเองมากๆเลยนะคะ ระวังเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาการงานของคุณด้วย จะมีอุปสรรคปัญหาทะเลาะขัดแย้งกับเพื่อนฝูงด้วย ให้ระวังรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยในเดือนนี้ มีปัญหาเยอะนะคนสิงห์นะคะ แต่ด้วยความที่ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่อัศวินถือดาบ คุณไม่ค่อยกลัวอะไร นะคะ มันก็เลยทำให้สถานการณ์มันมันมันจะดูแบบ มันจะดูแบบจะหักก็ไม่หักจะโค่นก็ไม่โค่นนะคะ คือด้วยจิตใจของเรามันเข้มแข็งไงนะคะ ดังนั้นแล้วแม่หมอจึงจึงจะบอกว่า ในหลายๆลัคนาราศี ที่ดวงดาวมันเดินไม่ดีนะคะ หรือดวงดาวมันเดินมีปัญหา แต่ถ้าดาวประจำตัวของเรามันเดินดี นะคะ มันจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยจะ เน้นสำคัญมากคือดาวประจำตัว ซึ่งเป็นดาววาสนานะคะสำคัญมากเลยนะคะ คนเราจะประสบความสำเร็จมากน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ดาววาสนาดาวประจำตัวของเรานะคะสำหรับเดือนนี้อุปสรรครอบทิศเลยของคนสิงห์นะ แต่ว่าดาวประจำตัวเข้มแข็งนะคะ เป็นไพ่ดาบอัศวินถือดาบ ไม่ได้เกรงกลัวใครเลยอัศวินถือดาบเนี่ยนะคะ พร้อมสู้พร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมมีเรื่องทันทีนะคะ ที่จะให้ระวังก็เรื่องของความรอบคอบ ความใจร้อน ความใจเร็ว ทำอะไรไม่คิดนะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ไพ่แบบนี้นะคะ มันอาจจะทำให้คุณทำอะไรผิดพลาดได้ หรือว่าไปกระทบกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ไปทะเลาะกับผู้ใหญ่ กับพ่อกับแม่ ไปทะเลาะกับเพื่อนฝูงได้ในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งเรื่องของความรักก็จะมีปัญหาด้วยนะ คนสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ความรักในในหลายๆราศีจะค่อนข้างมีปัญหา ที่สังเกตมาดูไพ่มานะคะ เพราะอะไร เพราะ ในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยดาวศุกร์จะเดิน เดินจรอยู่ในราศีเดียวกันกับดาวเสาร์ ดาวสองดวงเนี้ยเป็นดาวคู่เซียนศัตรูกันนะคะ ดังนั้นเรื่องของความรักหลายๆราศีนั้นก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหา มีความอื่นๆ มีความอุปสรรค มีการทะเลาะขัดแย้งกันนะ ในหลายๆราศี เพราะว่าในหลักการทายแล้วดาวศุกร์เรื่องของความรักเราจะต้องเอามาทายด้วย เพราะดาวศุกร์แทนความรักความสัมพันธ์นะคะ นอกจากจะดูดาวคู่ครองคนรักแล้วต้องดูดาวความรักก็คือดาวศุกร์นั่นเองก็สำคัญไม่แพ้ ดาวอื่นๆนะสำหรับดาวศุกร์นะคะ ดังนั้นเดือนนี้หลายลัคนาราศีความรักจะไม่ได้ว่าแฮปปี้ดีดากันทุกคนนะนะคะ เพราะว่าศุกร์เสาร์อยู่ในราศีเดียวกันนะคะ ดูมาหลายราศีแล้ว นะคะ บางคน ขาดความโรแมนติกนะคะ บางคนมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกันอย่างเงี้ยนะคะ ในหลายราศีเลยนะคะ ของคุณก็เหมือนกันนะ ระวังเรื่องของการเลิกราหย่าร้างด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดทขึ้นตำแหน่งไพ่คนรักของคุณเลย นะคะ เรามาเริ่มทำนายกันที่การงานของคุณนะคะ การงานของคุณเนี่ยระวังไป มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะหนึ่งแหละ ปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ยอมอ่อนข้อให้เขานะคะ ดันทุรัง เอาแต่ความคิดของตัวเองนะคะ หนึ่งแล้ว สอง เพื่อนฝูงค่ะ ตำแหน่งที่แปดคือเพื่อนฝูงเห็นไหมคะ ไม้เท้าตีกันเลยค่ะนะคะ ระวังเรื่องของการขัดแย้งกัน พูดจาไม่ลงรอยกันนะคะ จะอยู่ที่ตัวเรานะ จะอยู่ที่ตัวเราเพราะว่าไพ่ของเราใจร้อน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ อารมณ์เรียกว่าอารมณ์ร้อนนะคะ ไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยนะคะ ทำก็ทำเลยนะคะ พุ่งเข้าใส่เลยนะคะ ก็ระมัดระวังจะไปทะเลาะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณตอนนี้อยู่ ราศีธนูนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศี อ่า ไม่ใช่ราศีธนู ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรแล้ว ซึ่งเป็นภพ อริของคุณนะคะ ดาวประจำตัวเข้าภพอริ แต่ดีไปอย่างหนึ่งที่ดาวประจำตัวไปเจอกับดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะคะ ดังนั้น ความใจร้อนของคุณต้องลดลดลงมาหน่อยนะคะ ความใจร้อนของคุณอาจจะไปกระทบกับเรื่องของ คนรักคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญาได้นะ ในคนที่ทำธุรกิจเนี่ยอย่าใจร้อนนะ แม่หมอบอกไว้เลยนะคะ อาจจะสูญเสียผลประโยชน์ทางธุรกิจได้นะ นะคะ ในอีกความหมายหนึ่งสำหรับไพ่ The Death อาจจะได้คู่ค้าคู่สัญญาเก่าๆกลับคืนมานะ มาดีลงานมาติดต่อประสานงานกันนะคะสำหรับ ลูกค้าเดิมๆลูกค้าเก่าๆนะ ใครที่ทำมาค้าขายตอนนี้ลองมองหาลูกค้าเก่าๆดูนะนะคะ อาจจะสร้างยอดขายให้กับตัวของคุณได้นะคะ หรือบางคนบางท่านถ้าจะทำอะไรช่วงนี้ลองหาของเก่ามาขายนะ ของเก่าๆนะคะ หรือว่าเป็นของมือสองก็ได้นะนะคะ อาจจะสร้างรายได้ให้กับตัวคุณนะคะ คือในเดือนกุมภาเนี่ยแม่หมอบอกเลย active มากคนสิงห์ active ทั้งเรื่องของ การงาน active ทั้งเรื่องของการต่อสู้ดิ้นรนทุกอย่างเลย คุณเอาหมดนะคะ สถานการณ์บางอย่างในชีวิตคุณมันไม่ดีหรอก ถ้าดูจากหน้าไพ่มันไม่ดี ความรักก็มีปัญหาจืดชืดกันนะคะ มีความผิดหวัง คิดแต่เรื่องเดิมๆ คิดแต่เรื่องอดีตนะคะ แต่คุณก็แบบยังดิ้นรน ดิ้นรนที่จะทำงานหาเงิน ดิ้นรนเลี้ยงชีพตัวเอง แม่หมอว่า มันโอเคนะ มันโอเค แม่หมอดูแล้ว แม่หมอโอเคสำหรับไพ่ของคุณ ถึงคุณจะมีอุปสรรค แต่คุณไม่ย่อท้อ ไม่งอมือ ไม่งอมืองอเท้า ไม่อยู่เฉยๆนะคะ พยายามที่จะทำนู่นทำนี่นะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเอง มีรายได้นะคะ ไพ่ของคุณเนี่ยถือว่าแม่แม่หมอถือว่า ในร้ายก็ยังมีดีนะคะ เนื่องจากไพ่ประจำตัวของคุณนั้นนะคะ เป็นไพ่ของนักรบนักต่อสู้นะคะ ความขยันขันแข็งไม่ย่อท้อเอาจริงเอาจังนะคะ ในอนาคตไพ่ของคุณเนี่ยจะเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ไพ่แปดเหรียญนี้นะคะ ก็เรียกว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกช่างฝีมือ พวกงานวิชาชีพต่างๆ จะมีออเดอร์เข้ามาเยอะนะคะ นั่นนะคะ เรื่องของการเงินก็จะเข้ามาด้วยสำหรับคนลัคนา ราศีสิงห์การเงินจะสะพัดเข้ามาหาคุณนะคะ เรียกว่าขยันทำมาหากินดีมากๆนะคะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็มีแต่เรื่องเงินสำหรับคนลัคนาสิงห์นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณเรียกว่า วิ่งหาเงินหาทองในช่วงนี้นะคะ ถึงแม้สถานการณ์สิ่งแวดล้อมรอบข้างเพื่อนฝูงอาจจะมีการแข่งแย่งแข่งขันกันสูงนะคะ แต่คุณก็ไม่ย่อท้อนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ ถือว่าไพ่ที่เป็นไพ่จิตใจของคุณก็ดี เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ในความแข็งกระด้าง แต่ก็ยังมีความอ่อนโยนภายในจิตใจนะคะ <laughs> ดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วลึกๆเป็นคนละเอียดอ่อนโยนนะ แล้วก็มองหาในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานแม่หมอดูว่าคุณอาจจะมีการอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ ในบางคนบางท่านลาออกจากงานนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ลาออกจากงาน ไปหางานที่มันโอเคกว่านี้นะคะ หรือว่ามองหา งานอื่นๆทำเพิ่มเติมก็ได้นะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ แต่ว่าในบางคนบางท่านระวังเรื่องของการถูกยุบบริษัท ถูกยุบหน่วยงานนะคะ ถ้าเป็นไพ่เดอะเดธนะคะ แต่เนื่องจากดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพที่หกของคุณอ่ะ มันเป็นอุดมเกณฑ์ ของปัสสาวะเกณฑ์นะคะ คุณได้เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะเดือนนี้นะคะ ดังนั้นเรื่องของความเป็นอยู่การใช้ชีวิตจะยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เรื่องของอุดมเกณฑ์แล้วมันจะมีเรื่องของ ความสมบูรณ์พูนสุขการหารายได้ยังมีเข้ามาอยู่นะคะ ที่ให้ระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ของคุณ เรื่องของรถรายานพาหนะจะมีการได้ซ่อมแซมนะคะ เป็นช่วงที่อะไรอะไรไม่ช่วยคุณเลยนะเนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่แต่คุณเข้มแข็งมากคนสิงห์ ดูจากหน้าไพ่คุณเข้มแข็งจริงนะคะ ยังไงก็ผ่านแหละ ยังไงก็ผ่านแหละ แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยอยู่เล็งลัคนาของคุณอยู่ ยังถือว่าช่วยเหลือคุณอยู่นะ ดาวพฤหัสเล็งลัคนา แต่พอดาวพฤหัสไปสู่ราศีมีนเมื่อไหร่ช่วงนั้นก็ระมัดระวัง เพราะพฤหัสเป็นแปดแก่ลัคนาเป็นพินทุบาทนะคะ แต่เนื่องจากดาวเป็นเกษตรอยู่บ้านตัวเองแล้วก็เรียกว่า ยังไม่ถือว่าร้ายมากนะคะ ถ้าเราไม่ดิ้นรนไปหาเรื่องเองก็จะไม่มีปัญหาอะไร หลังแปดเมษาแล้วก็ ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับคนสิงห์นะคะ ในส่วนของเรื่องของการเงินแม่หมอมองว่าด้วยความที่เป็นไพ่ประจำตัวของคุณนั้นเป็นไพ่ค่อนข้างที่จะขยัน แล้วก็เอาจริงเอาจังแม่หมอมองว่าคุณหาเงินได้อยู่แล้ว นะคะ เรื่องของการเงินน่ะนะคะ จะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองซะเยอะนะสำหรับคนสิงห์นะคะ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล่ะ ความรักความสัมพันธ์คนโสดถ้าเจอใครในช่วงนี้นะคะ อาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ บางคนบางท่านเจอคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ ถ้าไพ่เดอะเดทนะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องของการหย่าร้างผ่านการหย่าร้างมาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ แต่สำหรับคนโสดในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าไปจีบใครในช่วงนี้ส่วนมากก็จะแป๊กนะ มีไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วย บางทีถ้าแป๊กก็แป๊กมาจากเรานี่แหละ เพราะว่าตัวของคุณไม่ค่อยโรแมนติก และออกแนวแบบห่ามๆ พูดจาตรงๆ ขวานผ่าซาก อะไรประมาณนี้ อาจจะทำให้คนที่เข้ามาแล้ว เขาอาจจะไม่ชอบคุณนะคะ หรือว่ามันมีไพ่เดอะเดทในตำแหน่งคนรักของคุณด้วยไง นะคะ คือมันเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยในบางคนบางคู่นะคะ ก็เลยทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นั้นก็ยังไม่ได้ถือว่าดีมากนะนะคะ ถ้าเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของคนรักคู่ครองหนึ่งละนะคะ ระวังเรื่องของปัญหาการทะเลาะขัดแย้งกัน การเลิกราหย่าร้างด้วยนะคะ ในหลายคนหลายคู่อาจจะมีเรื่องของการเลิกราหย่าร้างกันมานะนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ ความรักไม่ค่อยจะสดชื่นนะคะ ความรักจืดชืดนะคะ อาจจะเป็นที่ตัวเราด้วยนะ ตัวเราด้วย เพราะว่าตัวเรานี้ก็แบบ ชอบหาเรื่องทะเลาะขัดแย้งอะไรประมาณนี้ หรือไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับคนรักคู่ครอง ความรักก็เลยไม่ค่อยจะหวานชื่นนะคะ ในส่วนของคนรักของคุณบางคนบางท่านบางคู่นะ อาจจะตัดสินใจ เลิกรากันนะ เอาอันนี้เลิกเลิกเลิกจริงๆนะคะ ถ้าไพ่ The Death นะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะ เรียกว่าถ้าใครที่ยังอยู่ในสถานการณ์ของปัญหาแบบเนี้ย ลองหันหน้าคุยกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูนะ ถ้ายังรักกันอยู่นะคะ ส่วนถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็เรียกว่าให้ระวังสุขภาพคู่ครองคนรักของคุณจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ บางคนบางท่านทำแต่งานไม่ได้สนใจเรื่องของคนรักคู่ครองเลยเนี่ยก็เรียกว่าต้องหันไปดูแลสุขภาพคนรักคู่ครองด้วยสำหรับคนสิงห์นะคะ ส่วนบุตรบริวารนี้ดี ช่วยในเรื่องของการงานการเก็บเงินเก็บทองได้ดีนะคะ เรียกว่าไพ่ไพ่ค่อนข้างดี ถ้าตำแหน่งของบุตรบริวารนะคะ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ แต่ไพ่ Major Arcana ของคุณในเดือนนี้จะเป็นไพ่ The Chariot กับไพ่ The Death นะคะ ไพ่ Chariot กับไพ่ The Death แล้วก็มีไพ่อัศวินถือดาบเข้ามา เรียกว่า อุปสรรคปัญหา ความอารมณ์ร้อนนี่แหละค่ะนะคะ ต้องระวังนะคะ ให้ระวังมากๆเลย เพราะว่า ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ใหญ่ ไพ่แรงนะคะ ขึ้นใน ขึ้นในตำแหน่งปัญหาของคุณนะคะ ระวังการไปขัดแย้งกับคนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะ นี่ต้องระวังเหมือนกันสำหรับคนลัคนาสิงห์นะคะ ในบางคนที่คิดจะไปสอบหรือว่าศึกษาต่อยังต่างประเทศนะคะ หรือเข้ามหาวิทยาลัยที่อยู่ต่างถิ่นนะคะ จะต้องใช้ความพยายามมากๆเลยนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้อง ช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความพยายามครั้งสำคัญในการทำงานหรือว่าทำอะไรบางอย่างนะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะคะ เรียกว่าต้องขยันต้องอดทนต้องต่อสู้ในเดือนนี้สำหรับคนสิงห์นะคะ เรื่องบางอย่างนี่คุณอาจจะละเลยไปด้วยซ้ำนะคะ เรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ค่อยโรแมนติกเลยแหละในเดือนนี้นะคะ ระวังเรื่องของความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่จะ มีปัญหาได้เหมือนกันสำหรับคนสิงห์นะคะ ก็จะประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทายภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ